ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับร้านชุดขับขี่บิ๊กไบค์มือสองเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเสื้อการ์ดทรงสปอร์ตให้เพื่อนๆชมกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับนี่ตัวนี้ก่อนละกันนะครับของ Hell นะครับ เป็นไซส์ L อก สี่สิบแปด นะครับ เป็นของ Hell อก สี่สิบแปด ก็ถ้าเทียบไซส์เราก็จะเป็นไซส์ L นะครับไซส์ L คือเสื้อการ์ดอะมันจะต้องบวก สี่ถึงหก นิ้วนะครับยกเว้นถ้าคนมีพุงก็อาจจะต้องไปถึงแปดนะ แต่ถ้าไม่มีพุงก็ สี่ถึงหก นะครับ นี่ตัวนี้ไซส์ L สี่สิบ สี่สิบแปด นะครับ อก สี่สิบแปด หัวไหล่ถึงชายเสื้อนี้ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ อก สี่สิบแปด นะครับ ผมอก สามสิบหก เองนี่นะครับผม มาดูนะครับ การ์ดมาดีนะ ทั้งสี่ ทั้งห้าจุดเลย การ์ดเป็นยางนะ ข้อศอก หัวไหล่ แล้วก็หลังนะครับ ผ้าเป็น Air โฟร์ อ่า ตัวนี้ก่อน แจ้งก่อน ผ้าเป็น Air โฟร์ มันไม่กันน้ำนะ แต่ว่ามันใส่แล้วเย็นสบายนะครับ ตัวนี้เย็นสบาย เดี๋ยวดูกระเป๋าให้ กระเป๋าก็เป็นกระเป๋าผ้า รู้สึกจะไม่กันน้ำ กระเป๋าก็ไม่กันน้ำ อืม กระเป๋าด้านใน อืม ปกติน่าจะมีกระเป๋ากันน้ำ รีเฟกเขาก็มีพอใช้อะนะครับ รีเฟกก็มีพอใช้ นะ แต่ว่าตัวนี้ใส่เย็นสบาย สี่สิบแปด เอวปรับได้ไง เอวปรับรัดเข้ารูปปั๊บนะครับ แล้วด้านหลังตรงเนี้ยนะ ด้านหลังตรงเนี้ย มันยาวกว่าด้านหน้าเห็นไหมครับเพื่อนๆ มันยาวกว่าด้านหน้าประมาณนิ้วหนึ่ง เวลาก้มแล้วมันไม่เปิดเนาะ แขน มันเป็นทรง รัดรูปเหมือนอ่าเสื้อเรซซิ่งนะ ตัวนี้ปกติอ่าบางตัวมันจะมีที่รัดตรงนี้บ้างตรงนี้บ้างนะ แต่ตัวนี้ไม่มีเลย เพราะว่ามันเป็นทรงทรงรัดรูปเหมือนเรซซิ่งนะครับ แล้วก็จะมีกาดที่มันดูรู้สึกห้อยมานิดนึงก็ตามธรรมดาของกาดนะครับ นี่ safe ดีด้วยนะ ตัวนี้ผ้าใส่เย็นสบายผมชอบเสื้อแนวนี้มากหลังๆเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่งแล้วก็ หากใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้สินค้าทางร้านเราแจ้งกันไว้ก่อนนะครับ พวกรูปต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูในลิงก์ได้นะ ผมทิ้งไว้ด้านล่างมันเป็นเว็บไซต์ของของทางร้านเองเข้าไปดูได้ปลอดภัยแน่นอนนะครับผม อ่ะมาดูตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมานี้ก็เอ่อเป็นทรง เป็นทรงสปอร์ต แต่ว่าเป็นสปอร์ตแบบคลาสสิกวินเทจ ตัวนี้ก็ก็ถือว่าโอเคนะผมผมก็ ถือว่าในเป็นเสื้อในสไตล์เนี้ยเขามีสไตล์ของเขานะครับ เดี๋ยวลองใส่เพื่อนๆชมดูก่อน ตัวนี้อก ห้าสิบยาวยี่สิบห้าอกห้าสิบนะ อกห้าสิบมันเป็น เอ็กซ์ แอล นะครับผมเป็นคนไซส์ M เห็นไหมฮะจริงๆมันก็ไม่ได้แบบหลวมจนน่าเกลียดนะแต่ถ้าเป็นคนไซส์อ่า แอล เอ็กซ์ แอล ก็จะสวยนะครับก็จะสวยตัวนี้ผ้าตรงเนี้ย นะครับผ้าตรงเนี้ยมันเป็นผ้าไนล่อนนะผ้าไนล่อน ตรงเฉดนี้เป็นหนังอ่าให้ความคลาสสิกก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นหนังตรงนี้สีดำตรงนี้ด้านข้างเนี้ยเป็นผ้าตาข่ายนะเป็นผ้าตาข่าย ซี ทู ให้ระบายอากาศ มันจะระบายอากาศที่ออกจากตัวเรานะครับ ตรงนี้ นะครับไอร้อนจากตัวเราออกตรงนี้นะมันจะทำให้เสื้อมันใส่สบายนะครับเสื้อมันใส่สบาย เพราะอากาศข้างในจริงๆเสื้อที่มันจะร้อนหรือไม่ร้อนเนี่ยมันไม่ใช่หมายความว่าอารมณ์เข้าได้หรือไม่ได้มันหมายความว่า ร่างกายเราระบายความร้อนนะตัวเรามันมีระบายความร้อนเวลามันเสื้อมันอบนะครับมันออกไม่ได้มันร้อนนะแต่ถ้ามันมีที่ระบายนะมันไม่ร้อนเสื้อนะครับ ดีด้วยซ้ำคือมันกันแดดนะถ้าเราขับทางไกลนานๆนะครับเสื้อพวกนี้มันจะกันแดดไม่ให้ร้อนเข้ามาคือแดดที่มันเผามามันอุณหภูมิสูงกว่าในตัวเราเราเลยรู้สึกไม่ร้อนนะครับช่วยได้แล้วก็ถ้าร่างกายเรา มีความร้อนขึ้นมานะถ้ามันมีช่องแอร์โฟอะไรพวกนี้ระบายออกได้นะ เสื้อมันจะใส่สบายนะครับ อ่ะมาต่อกันต่อเดี๋ยวจะโม้ยืดยาวเอวปรับรัดได้นี่มันมีปรับรัดได้นะครับเรื่องระบบปรับรัดตัวนี้มีการมีมาให้อย่างดีทั้งห้าจุดนะครับ มาดูความคลาสสิกก็คือมีหนังผสมนะครับนี่มีหนังผสมพวก นี้นะธงอังกฤษนี่อาร์มปักพวกนี้งานปักนะครับพวกนี้เป็นงานปักทั้งหมดเลยอันนี้น่าจะปักเพิ่มขึ้นมาน่าจะเป็นอของกลุ่มเขานะครับของกลุ่มที่อังกฤษเขานะครับ ตัวนี้เหมาะกับใครเหรอครับก็ sport cruiser vintage นะครับอย่างเช่น Royal Enfield หรือว่า Triumph ที่ ขี่สไตล์ คลาสสิกวินเทจผมว่าตัวนี้เหมาะนะราคาอยู่ที่ อ๋อ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขอโทษทีตัวนี้มันมีตำหนินิดนึงเนี่ยอ่ามันมีรอยเย็บเก็บงานให้แล้วเรียบร้อยนะครับราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับตัวนี้นะครับ คลาสสิกวินเทจไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ อืม ผมมาดูตัวต่อมาอีกเหมือนกันคล้ายๆกันละกันนะไหนๆก็มาธีมนี้แล้วเดี๋ยวไป ค่อยๆไปทีละแบบ นี่ ตัวนี้ งานอาร์มปักเหมือนกันนะ งานอาร์มปักเหมือนกันแต่เฉดขาวที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยไม่ใช่หนังมันเป็นผ้ามันเป็นผ้า นี่ ตัวนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่อยู่เป็นไซส์เอ่อ เอ็กซ์ แอล นะครับอกห้าสิบสอง อกห้าสิบสองยาวหัวไหล่ถึงชายเสื้อยี่สิบหกนะ เป็นคน เอ็กซ์ แอล เลยแหละนะคนใส่ใส่ L นี่ก็อาจจะดูหลวมนิดๆนะทำ เอ็กซ์ แอล จะดีเลยตัวนี้ ให้ดูทั้งหมดก่อน กาดมาห้าแล้วนี่ พอดีผมใส่มันก็จะตกไปนิดนึงนะครับถ้าคนไซส์ เอ็กซ์ แอล เขาก็จะโอเคนะ กาดหัวไหล่นะครับ กาดหลังกาดข้อศอกมีให้ครบนะครับ พวกแขนนี่มันปรับรัดด้วยตีนตุ๊กแกนะครับ เวลาเราร้อนก็คลายมาหน่อย คลายมาหน่อยให้ลมเข้านะครับเอวปรับรัดได้อ่ายังไงยังไงก็กระชับนะครับก้นก็ยังยาวกว่าด้านหน้านะครับ ก้นก็ยังยาวกว่าด้านหน้า กระเป๋า มีกระเป๋าหนึ่งคู่ตรงนี้หน้าอกเป็นช่องรับลมนะ เป็นช่องรับลมแล้วก็มีถ้ามีด้านหน้าก็จะมีด้านหลังนะครับ ตัวนี้ใส่สบาย ที่ลองใส่รีวิวดูก็คือตัวนี้แน่นอนเลยว่าผมว่าเขาออกแบบมาเพื่อให้ใส่สบายไม่กันน้ำมันก็จะระบายอากาศได้ค่อนข้างดีนะครับตรงนี้เป็นงาน ตรงนี้เป็นงานสกรีนนะเป็นงานสกรีนตัวนี้เป็นงานปักปักหมดเลยนะครับ เป็นงานปักผสมนะ ก็ยังให้อารมณ์คลาสสิกอยู่นะครับผมแต่เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะตัวนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับตัวนี้ อ่ะ มาดู Air โฟร์ ของน้องผู้หญิงบ้างแล้วกันเนาะ ตัวนี้นะเป็น Air โฟร์ นะครับกาดมาห้าจุดนะ นี่มีหมดของโจล็อกเก็ตนะครับนะด้านหลังผ้าทั้งหมดเป็น Air โฟร์ นะ ผ้าทั้งหมดมีตรงนี้นิดหน่อยที่มันเป็นผ้าทึบ ไม่กันน้ำแน่นอนใส่เย็นสบายตอนนี้ยังรู้สึกใส่เย็นสบายเลยนะครับปรับรัดมีมาให้นี่เห็นไหมครับปรับรัดกระชับแน่นอนนะครับปรับรัด ปรับรัดนะครับปลายแขนมีปรับรัดเนาะ เอวตรงนี้ปรับรัดได้แต่จริงๆผมว่ามันขยายสะโพกได้ด้วยนะตรงนี้ สะโพกขยายได้นะครับตรงนี้มีกาดก้นด้วยแล้วก็กาดหลังนะ นะครับมีกาดก้นมีกาดหลังนะครับของผู้หญิง สะโพกขยายได้ไง นะครับเพราะคือคือของผู้หญิงจะชัดเจนคือสะโพกขยายได้แล้วก็ตรงนี้จะเว้านิดนึงนะมันจะเว้าให้มันดูเข้ารูปนิดนึงนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่อกสี่สิบสองยาวยี่สิบ ยาวยี่สิบสองหัวไหล่ถึงชายเสื้อยี่สิบสองนะ แล้วก็ อกสี่สิบสองเนาะ ผมอกสามสิบหกอ่ะเนี่ยก็ใส่ประมาณนี้ถ้าสามสิบหกใส่สี่สิบสองคือบวกหกนะครับมันจะเข้ารูปพอดีนะครับแต่ถ้าคนใส่หลวมใส่สี่สิบสี่อย่างเงี้ยอย่างผมตอนนี้ผมขยับไปใส่สี่สิบสี่เพราะว่าหลวมๆนิดๆก็คือจากสามสิบหกบวก แปดนะครับก็จะเป็นสี่สิบสี่ผมเริ่มใส่หลวมเพราะว่าผมก็มีพุงน้อยๆนะครับแต่ถ้าปกตินะครับแนะนำให้บวก สี่ถึงหก นิ้วนะครับเพื่อนๆบอกเฮ้ยใส่ไซส์ L ทำไม ดูเสื้อใหญ่จังจริงๆ เสื้อโดย standard เลยนะครับผมวัดอกจริงเราสามสิบหกเสื้อมันมีความหนาก็ต้องมีระยะการฟรีให้ตัวอีกนิดนึง สองถึงสี่ นิ้วนะครับมันถึงจะใส่สบาย นะครับผม คือถ้าเราอกสี่สิบ สามสิบหกแล้วใส่เสื้อสามสิบหกมันใส่ไม่ได้นะครับเพื่อนๆอย่าไปคิดว่ามันใหญ่นะครับเสื้อกา โอเคนะครับไปต่อ เมื่อกี้ของน้องผู้หญิงอ่ะมาดูอีกตัวแล้วกันฟูริแกนของน้องผู้หญิงเหมือนกันนะ นี่ฟูริแกนของน้องผู้หญิง เสื้อสวยๆจากแดนน้ำหอมนะตัวนี้ เอวเป็นยังไงครับเข้ารูปเลยนะครับนี่สะโพกขยายได้นะ อกสี่สิบสองเช่นกันนะครับอกสี่สิบสองเนี่ยตัวนี้ยาวยี่สิบสี่นะเพราะมันเป็นทรงเอ่อเป็นเหมือน sport racing กระเป๋ากันน้ำนะ มีกันหนาวมาให้ การ์ดมีครบทั้งห้าจุดนะครับ ซิปตรงนี้เป็นซิปกันโคลน งานของฝรั่งเศสตัวนี้นะ ตัวนี้ปรับได้อ่าสะโพกขยาย มันทำให้เข้ารูปตรงนี้ก็เป็นจุดปรับรัดนะครับ แขนปลายก็ปรับรัดได้ อกสามหกกำลังดีนะเท่ากับผมผมอกสามหก นี่ก็เข้ารูปขยายนะครับตัวนี้ของฟูริแกนราคา สองพันแปดร้อย บาทมีกันหนาวให้หนึ่งตัวด้านในถอดได้ถือว่าครบเลยสีก็ยังดีๆอยู่เลยสียังสดเลยนะครับสำหรับตัวฟูริแกนนี่ ด้านในมีกันหนาว ถอดออกไปได้นะตัวนี้ ถอดออกไปได้ จะได้บางลงไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับให้มา ตัวนี้เอาไว้ล็อกกับหูกางเกง กับเข็มขัดตรงนี้นะครับ เวลาเราใส่ เสื้อนะครับอ่าเราใส่เสื้อ เปิดมาคล้องคล้องกับ เข็มขัดตรงนี้แล้วก็ล็อกเวลาเราก้มมันไม่เปิดหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นผ้ายางมันยืดได้ให้ตามรูปนะเวลาเราก้มมากๆมันก็จะยืดมันไม่ได้ดึงจนลังนะครับหนึ่ง ก้นจะไม่เปิดนะครับสองหากเราล้มถลายนะ เสื้อก็จะไม่เปิดนะกาดมันยังทำงานได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ในความ safety ก็ถือว่าดีนะครับ ราคา สองพันแปดร้อย บาทของฟูริแกนนะ อ่ะ เดี๋ยวต้องรีบไปไวหน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะ มาดูตัวนี้อะไรเอ่ย ของรูปเวลนะ เป็นทรง racing อก สี่สิบหก เป็นเสื้อสปอร์ตนะ มีกันหนาวหนึ่งตัวถอดได้นะครับ เอวจะลอยหน่อยเนาะ เอวจะลอยลอยจ้ำๆนะ เอวมันปรับรัดได้แหละครับ ถ้าใครที่ชอบเสื้อสูท racing แต่ไม่ชอบหนัง เพราะว่ามันร้อนนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าแต่เป็นทรงทรง racing นะ เพราะว่าของรูเวลที่เขาจะเน้นไปทาง racing อยู่แล้วนะ นี่การ์ดดี ข้อศอกการ์ดหัวไหล่ดีนะครับ การ์ดหลังไม่มี เอวนี่มันมียางปรับจำได้นะ ไซส์มันอยู่ สี่สิบหก กับ ยี่สิบสาม หัวไหล่ถึงชาย ยี่สิบสาม นะ ถ้าใครที่ชอบแบบเอวเอวลอยเอวจำเนี่ยก็ต้องประมาณตัวนี้เลย เพราะว่าทรง racing เขาก็จะประมาณนี้ ใส่แล้วไม่ร้อน นี่มีกันหนาวหนึ่งตัวด้านในนะ ถอดกันหนาวออกได้ แล้วก็มีช่องรับลม มันมีช่องรับลมนะครับ ตรงนี้หน้าอกนะถ้ามีหน้าอกก็นี่หลังออกตรงนี้นะครับ ก็มีระบายออก มันจะเป็นเสื้อ racing นะ แต่ว่าตัดปัญหาเรื่องความร้อนออกไปนะครับ โดยการใช้ผ้าแล้วก็จุดระบายนะครับ เสื้อหนังบางทีก็ยังมีจุดระบายนะ แต่คนที่ไม่อยากดูใส่เสื้อหนังให้มันดูเป็นทางการไปก็ sport racing ตัวนี้เลยไซส์ L จบเลยนะครับ ถ้าคน M อย่างผมเลยเนี่ยไซส์ M ถ้าผมผมใส่ไซส์ M นะ จริงๆผมแนะนำเป็นไซส์ M มากกว่า เสื้อมัน สี่สิบหก ก็จริงคือมัน V shape นะ V shape ผมวัดจากตรงนี้มันเลยได้ สี่สิบหก แต่ผมคิดว่าคนอก สามสิบหก สามสิบแปด ใส่ดีนะครับ สามสิบหก ผมอก สามสิบหก ตัวนี้เลยนะ racing ถ้าเบอร์ racing สูทต้องตัวนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะอ่าถ้าไม่อยากใส่เสื้อหนัง racing มาเลยตัวนี้ มีกันหนาวหนึ่งตัว มีกันหนาวหนึ่งตัวด้านในถอดได้ มีกันหนาวตัวนี้นะครับ ถอดได้ กันหนาว ของรูเวลนะครับ MotoGP ทางของเขาเลยนะครับ เป็นของรูเวลนี่โลโก้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนาะอ่า นี่ก็จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล มั้งเนี่ยตัวนี้ น่าจะเป็นไซส์ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ตัวนี้เน้นใส่สบาย ไม่กันน้ำไซส์ เอ็กซ์ แอล อกห้าสิบนะ การ์ดมีมาให้ ห้า จุดนะ นี่ เอวปรับได้ฟังก์ชันพื้นฐานมีครบแหละนะแต่ตัวเนี้ยผ้ามันมันค่อนข้างเบาแล้วก็ช่องรับลมมันใหญ่ ใส่ตอนนี้ใส่รีวิวนี้รู้สึกไม่ร้อนนะ แต่เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับราคา หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทด้วยนะราคาก็เป็นมาตรฐานราคาฟรีส่งอยู่แล้วนะครับผมผมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการจัดส่งเองนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ห่างไกลหรือว่าเขตเกาะนะที่ผมจะต้อง ถูกทางขนส่งชาร์จด้วยแม่ฮ่องสอนหรือว่าเกาะสมุยพะงันพวกนี้ก็ เขาก็จะชาร์จค่าขนส่งขึ้นมาก็ไม่เป็นไรเราคิดเรา absorb ให้นะครับผมราคานี้รวมค่าขนส่งแล้วเนาะจัดการให้เลยถ้าเก็บปลายทางขออนุญาตผมเพิ่มอีกสักหนึ่งร้อยบาทแล้วกันเนาะครับผม อ่ะมาดูสปอร์ตคลาสสิกอีกสักตัว ตัวนี้มีกันหนาวด้วย อกสี่สิบหกเป็นไซส์ L ไซส์ใหญ่ๆอย่าเพิ่งน้อยใจนะพี่ๆไซส์ใหญ่ๆมีไหมมีแต่บางทีมันใหญ่เกินไปผมก็ใส่รีวิวลำบากก็เลย ก็เลยไม่ค่อยได้เน้นมาใส่รีวิวให้เพื่อนๆชมกันสักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้มีกันหนาวแล้วก็เป็นไซส์ L เพราะมันมีกันหนาวผมเลยใส่ดูเต็มๆเห็นไหมครับผมเป็นคนไซส์ M นะใส่ไซส์ M ตัวนี้ L ก็ยังดูเต็มเลย เพราะว่าใส่ทับไปกับกันหนาวถ้าร้อนก็ถอดออกได้นะ อกสี่สิบหกนะ ยาวเอ่อยี่สิบสี่หัวไหล่ถึงชายยี่สิบสี่ตัวนี้เป็นหนังนะแต่เป็นหนังเทียมตัวนี้เป็นงานปักนะ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นงานปักนะงานปักงานปัก หลังมีกาเต็มแผ่นศอก หัวไหล่มีครบมีกันหนาวหนึ่งตัวเอวปรับได้นะอ่าตัวนี้เป็นติดกระดุมนะ ปลายแขนเขาเป็นงานกระดุมอยู่นะ ก็ยังยังให้อารมณ์คลาสสิกอยู่นะครับแต่ก็มีซิปเปิดขยายใส่ถุงมือนะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทมันมีกันหนาวด้วยนะครับถอดได้ มันมีกันหนาวถอดได้กระเป๋าเขาให้กระเป๋ากันน้ำมานะเป็นผ้ากันน้ำหนามาเลยนะครับ ฟังก์ชันพื้นฐานมีครบนะฟังก์ชันพื้นฐานมีครบ เพิ่มเติมมามันก็จะเป็นลวดลายงานปักที่มันเป็น แนวคลาสสิกนิดนึงนะครับแนววินเทจนิดนึงนะ เพราะมอเตอร์ไซค์เราช่วงนี้มันมี มันมีออกมาหลายหลายแนวมากนะมันก็บ่งบอกความเป็นตัวตนพวกเราได้มากขึ้นนะครับ อ่ะมาดูอีกสักตัวแล้วกันนะนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นโกวิงเน้นใส่สบาย ราคา หนึ่งพันสามร้อย ไซส์ L นะกาดมีให้แค่สี่จุดนะศอกไหล่ ไม่มีกาดหลังเท่านั้นเองนะ แต่ผ้าใส่สบายนะ ใครจะใส่ขี่ลำลองก็ได้นะตัวที่ผม ของโกวิงผมก็เอามาใช้อยู่เหมือนกันของโกวิง คือผ้าในส่วนของ Air โฟร์ ไว้ใส่ขี่เล่นในเมือง เวลาไปธุระเล็กๆน้อยๆแต่ยังมีกาดอยู่ นะเสื้อเป็น Air โฟร์ นะไม่กันน้ำแน่นอนนะครับ Air โฟร์ ไม่กันน้ำยกเว้นมันมีซับกันน้ำเดี๋ยวผมมีรีวิวไอ้เสื้อ Air โฟร์ ที่มันเป็นแบบ all in one ก็มีนะเดี๋ยวจะรีวิวชุดเต็มให้ดูแต่ตัวนี้ไม่มี นะใส่สบาย หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมไซส์ L นะ คนไซส์ M ก็ใส่ได้ผมไซส์ M เพราะตัวนี้ไม่ได้เน้นรัดรูปจนเกินไปเพราะว่า ถ้าคนใส่ M แล้วไปใส่ L นะจะเน้นใส่สบายไม่ได้รัดรูปไม่ได้ขี่ทางไกลหรือว่าใช้ความเร็วสูงๆถ้าใช้ความเร็วสูงมันจะ เสื้อก็จะกระชับตัวหน่อยถ้าใช้ความเร็วสูงนะครับโอเคเสื้อสปอร์ตผมเอามาให้ชมเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวมีของเข้าใหม่ก็เป็น อี พี หน้าก็ลอง ติดตามนะครับใครยังไม่ถูกใจในล็อตนี้ก็ฝากกดติดตามเพจไปด้วยนะครับ ทั้งหมดนะมันมีรูปด้วยนะครับมีรูปถ่าย ภาพนิ่งนะครับผมเอาไว้ในลิงก์ด้านล่างนะครับ เป็นเว็บไซต์ของทางร้านนะครับเว็บไซต์ของร้านสามารถเข้าไปเลือกชมดูได้มีทั้งขนาด นะครับสเปคของ เสื้ออยู่ในนั้นนะครับแล้วรูปถ่ายมุมต่างๆให้เพื่อนๆชมนะครับผมชอบตัวไหนแคปหน้าจอมาถามน้องแอดมินได้เลยว่า ตัวเองใส่ได้ไหมประเมินได้กับน้องแอดมินได้นะว่ามันจะใส่ได้ไหมนะครับใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้ไงครับทางร้านเรารับประกันเจ็ดวันนะครับหลังจากรับสินค้าถ้าลูกค้าใส่ไม่ได้แจ้งกลับเรามานะครับส่งกลับมาเปลี่ยนได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับผมโอเคขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามมาตลอดนะครับสวัสดีครับ